ก็ค่อยๆร่อนเอาใบเขาออกนะคะ นี่คือตะกร้าที่สี่นะคะ ว้ายมาแล้วตู มาแล้วตู หัวเด้อ วิวหลักล้านนะคะ ดูค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ ชีวิตของเรานะคะ อยู่กับการเดินทาง วันนี้เราจะไปเก็บบลูเบอรี่ค่ะ ปู่กับย่ากำลังตามมานะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เราจะรีบไปนะคะ รีบเก็บแต่เช้าเพราะมันจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ วิวหลักล้านอลังแม่แป้งชอบมากวิวที่นี่อ่ะ อันนี้พ่อพามาอีกทางนะคะ
Fredag.
แต่ว่ามันก็เป็นทาง ที่มาจากบ้านปู่บ้านย่านะคะเราจะไปป่าบลูเบอรี่ มาถึงแล้วค่ะ อันนี้อีกที่หนึ่งนะ ป่าบลูเบอรี่ที่เยอะเชปปิ้งนี่เยอะมาก Come here, baby. Can come. สวัสดีค่ะ ถึงป่าบลูแบร์แล้วนะคะ ป่าบลูเบอรี่แล้วค่ะ จ๊ะเอ๋ ให้ลูกชายเก้าขวบถ่ายให้นะคะบลูเบอรี่เยอะมากค่ะ แคเรน Vad telefon? Han kan kolla telefon.
Vilken?
Det ser
Det som har flagg.
Ja.
Eller men de flyttar här igen.
Ja.
นี่นะคะ บ้านพี่ชายเขาคุณป้านาอาค่ะถึงบ้านแล้วนะคะ นี่จ้ะ คือผลงานแล้วก็นี่อีก อีกทางหนึ่ง แล้วก็นี่อีกนะคะ เป็นที่สามแล้วเหลืออีกสามถังนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะคะ ก็คงเกือบเกือบห้าสิบลิตรนะคะ อยู่ในนี้สามอันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะสามถังนี้เดี๋ยวแม่แป้งนั่งทำความสะอาด สวยไหมต้นอันนี้ในบ้านปู่บ้านย่านะคะที่แม่แป้งชอบเก็บ ดูสิคะอู้เต็มไปเลย เต็มไปหมดเลย แป้งชอบกินกับน้ำพริกอืมเยอะมาก เยอะมากมายจ้ะคุณนะปาติโตปาติโตปาติโตโอ้พูนเชอรี่งามๆจ้ะหมักเชอรี่หมักเชอรี่ปาดปาติโตพ่อแม่พี่น้องจ้ะปืดมึงอันนี้มึงมองนี้ไหมกิ่งนี้ไหมปาดคือมาหลายแท้เฮ้ยไอ้แป้งสิเก็บจังใดไปหมดดีฮะเก็บหมดนี่แหละอืมไม่ชอบเป็นชอบช็อตอืมว้าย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 ก็คือล้นหลามอลังอลังมากนะเต็มต้นอันเนี้ยคิดถึงบ้านเราเนาะไม่มีกินสวยมากเลยอ่ะอันนี้ก็สุกเต็มที่แล้วนะเก็บเลยนะโอ้ชดา
Cornetto. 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 Amore.
คนนี้ชื่อเอยหมาตัวนี้ชื่อแคนเนตตู้นะคะ เป็นตัวผู้ แล้วที่แม่แป้งถ่ายให้ดูตรงนั้นที่ฝังไว้ตัวหนึ่งเป็นตัวเมียนะคะ เขาชื่อแคสซี่นะคะ เป็นหมาตัวแรกที่แม่แป้งชอบมาก น่ารักมาก เหมือนหมี อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้เขาเป็นตัวผู้ เนี่ย น่ารักเชียว แคนเนตตาเอ สวัสดีครับ ลิ้นน้อยเลยเหรอลูกฮะ ลิ้นห้อยเลยเหรอครับ วิ่งเล่นจัดนะสิ ร้อนด้วยไปดื่มน้ำไปลูกไป ไป เอากัด กัดแล้ว โอเค นี่ค่ะ สวยไหม นี่คือตะกร้าที่สี่นะคะ So, akta dig han. แต่ลุงป้านาอาค่ะมาถึงแล้วก็มาทำความสะอาดนะคะ ก็ค่อยๆร่อนเอาใบเขาออกนะคะ เนี่ย เหลือแค่นี้แหละค่ะ นอกนั้นทำหมดแล้ว ก็จะได้เงินนะคะ อันนี้ถ้าคิดเล่นๆรวมๆแล้วก็คงประมาณ ขายได้ก็ประมาณเกือบ ได้เจ็ดพันนะคะ เจ็ดพันบาทเนาะ ถ้าเอาไปขายนะคะ ก็เยอะนะ อืม พรุ่งถ้ารวมพรุ่งนี้อีกก็คงได้หลายพันนะคะ ก็คงถ้ารวมพรุ่งนี้อีกก็ได้หมื่นหนึ่งเนาะ เป็นรายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็แม่แป้งก็จะเก็บสะสมไว้ไปส่งให้ทางบ้าน นี่ค่ะเอามาร่อนนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบไม้เขาก็ร่วงหมดเลย เนี่ย เนี่ย โซ โอเคค่ะ ลุงป้านาอาค่ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณคำแนะนำและคำติชมมานะคะ เดี๋ยวแม่แป้งจะทำตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ